Okay, let's go.
โอเค
อายุจ๋าพรีเซนเตอร์BANOBAGIค่ะ เป็นไงบ้างสำหรับการพรีเซนเตอร์
ก็ happy มาก happy มากครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็ จริงๆช่วงช่วงปีสองปีหลังอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเริ่มพยายามแบบดูแลตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเทรนด์ของการแบบ wellness ดูแลตัวเองอะไรเงี้ยก็เริ่มเหมือนว่ามาร์กหน้าอะไรมากขึ้นอยู่แล้วเพราะตอนตอนก่อนอันนี้คือแบบไม่เคยไม่เคยทำเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็จริงๆก็ พอพอได้มาร่วมงานกับทางBANOBAGIอะไรเงี้ยผมว่ามันทำให้เรามันมีความรู้แล้วก็ได้ได้ได้เจอกับ เหมือน เนื้อคู่เนื้อคู่เหมือนเราก็เขาก็จะมี Product ที่ทำให้เราได้ใช้ตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเย็นแล้วก็หมายถึงว่าแต่ละปัญหาหรือว่าแต่ละ บริบทของของ ของผิวหนังนะฮะหมายถึงว่าแบบเรื่องริ้วรอยใต้ตาดำหรือว่าความกระจ่างใสหรืออะไรอย่างนี้หรือผิวแข็งแรงอะไรเงี้ยผมว่ามันก็เป็นปัญหา basic ที่ที่เราทุกคนก็ต่างมีแต่ว่าใครอาจจะเน้นไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยพอได้มาเป็นพรีเซนเตอร์BANOBAGIเราก็รู้สึกว่า happy แล้วก็ได้ใช้ของBANOBAGIหลายๆอันแล้วก็ได้ได้มา present ตัวแบรนด์แล้วก็ Product ที่ที่เราใช้อยู่แล้วแล้วก็แล้วก็มั่นใจในคุณภาพ
เห็นว่าก่อนหน้านี้บิวกิ้นบอกว่าได้มีโอกาสได้ใช้แต่ไม่สามารถพูดได้เต็มปาก บอกเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้แบบว่าได้ใช้แล้วพูดได้เต็มปากแล้วว่าเราในฐานะพรีเซนเตอร์
ก็พูดได้เต็มปากเพราะว่าพอใช้แล้วมันดีแล้วมันเหมือนเวลาเรา เราแบบมีของดีเราก็อยากจะบอกต่อบอกเพื่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าอ่าพอพอพอไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ก็เลยเลยยังไม่ได้พูดนะพอพูดพูดแล้วก็รู้สึกว่าพูดได้เต็มปากแล้วก็แล้วก็ของเขาก็ ดีจริงๆเลยอย่างที่บอกว่าหลากหลายหลากหลายเหมาะกับหลายๆบริบทครับ
มีสูตรหรือเคล็ดลับอะไรแนะนำไหมครับว่าแบบที่บิวกิ้นใช้เป็นประจำแล้วบอก
จริงๆที่ใช้บ่อยสุดก็น่าจะเป็นตัว Bright and Bright and Build นะครับสีสีส้มที่ที่จริงๆแล้วสูตรเนี้ยเขาผลิตมาเพื่อ customize มากับเขาเรียกว่าผิวหนังของคนไทยโดยเฉพาะอะไรเงี้ยด้วยสภาพอากาศด้วยอะไรต่างๆอะไรเงี้ยตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องผิวแข็งแรงความชุ่มชื้นอะไรต่างๆซึ่งใช้แล้วก็เหมือนใช้ทุกวันได้เลยครับใช้ทุกวันได้วันไหนแบบไปออกแดดมาอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันฟื้นฟูผิวเราได้เร็วครับ
สำหรับคนที่ทำงานหนักนะครับเวลาแบบเรามาอะไรเงี้ยเราสดชื่นขึ้นเนี่ยมัน fresh ขึ้นเวลาเราได้ใช้ตัวนี้
ก็ ก็สดชื่นสดชื่นแล้วก็ผมว่ามันฟื้นฟูเร็วแล้วกันเวลาเวลาเราใช้ผิวหนังเวลาเราออกไปเจอแดดเจอฝุ่นเจออะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเหมือนกับว่า ผิวมันก็เป็น อ่าสิ่งที่อยู่นอกสุดที่มันจะต้องเจอกับกับสิ่งต่างๆที่มันเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหมายถึงว่ามันก็อาจจะถูกทำลายไปหรือว่ามันก็อาจจะ อ่ามีปัญหาตามมาเรื่องความหมองคล้ำเรื่องของความแข็งแรงของผิวอะไรเงี้ยเราก็ควรจะดูแลชั้นผิวหนังของเราให้ดีครับผม
ในฐานะพรีเซนเตอร์ช่วยฝากถึงแฟนๆหน่อยครับที่อยากจะมาดูแลตัวเองแล้วก็อยากหน้าหล่อใสแบบบิวกิ้นต้องทำยังไงบ้าง
ก็ฝากBANOBAGIนะครับทุกคนใครที่อยากจะดูแลตัวเองเรื่องผิวนะซึ่งหมายถึงว่ามันมีทั้งมาสก์ที่เป็นเจลลี่มาสก์ที่เป็นชีสแล้วก็รวมถึงมาสก์ที่เป็นแบบทาแล้วก็ไม่ต้องล้างออกอะไรเงี้ยผมว่าเขาก็พยายามจะคิดอะไรใหม่ๆแล้วก็ดีๆมาให้เราเหมาะกับทุกๆคนนะครับยังไงใครใครที่ใครที่ยังไม่เคยลองฝากทุกคนไปดูด้วยนะครับ
บิวกิ้นครับอยาก รางวัลล่าสุด
งานไม่บอก
หลายคนชื่นชมกับฝีมือการแสดงของเราแล้วก็ได้รางวัลใหญ่ด้วย
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ก็ดีใจดีใจครับดีใจเพราะว่าจริงๆแล้วอ่า เว่ยเว่ยป๋อเขาก็เป็นเป็นแพลตฟอร์มใหญ่อะไรเงี้ยที่ที่จีนแล้วก็แล้วก็ดีใจที่ที่ได้รางวัลเอ่อ Most Influential Male Singer Overseas อะไรเงี้ยซึ่งซึ่งผมว่ามันก็มันก็เป็นเรื่องที่ที่ ที่เหลือเชื่อที่หมายถึงว่าเรา ทำเพลงเป็นคนที่อยู่ในวงการ อุตสาหกรรมเพลงไทยอะไรเงี้ยแต่ว่าเพลงมันมันทำงานแล้วมันทำให้เราเป็น เป็นคนที่มีอิทธิพลต่อแฟนๆในต่างประเทศได้เขาเสพงานเราได้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าดีใจครับ
ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยไหมเพราะว่าเป็นรางวัลที่ตอบโจทย์ของฝั่งฝีมือการแสดงของเรา
หมายถึงรางวัลเว่ยป๋อใช่ไหมครับ ก็ ผมว่าเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ไหมเหรอผมว่ามันมันก็ มันก็เป็นเป็นคุณค่ามากกว่ามั้งหมายถึงว่ามันก็มันก็ มันก็เป็นเหมือนสิ่งที่ที่ที่เป็นกำลังใจแล้วกันแต่หมายถึงว่าถามว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงขนาดนั้นไหมผมว่าเราก็เราก็ยังดำเนินชีวิตเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยทำงานไปข้างหน้าแล้วก็หมายความว่า plan ahead อยู่ไปเรื่อยๆ
ในฐานะนักแสดงมันจะกดดันมาเพราะว่าหลายๆคนก็จะคาดหวังว่าทุกเวทีก็ต้องมีเราอะไรอย่างเงี้ยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมไม่กดดันเลยครับไม่กดดันเลยไม่กดดันเลยจริงๆก็ก็ผม ผมเลือกงานที่ส่วนใหญ่จะทำแล้วรู้สึก รู้สึกอินกับมันมากกว่ามั้งแล้วก็รู้สึก happy กับมันอะไรเงี้ยถ้ารู้สึกว่าเราอินแล้วเรา happy กับมันจริงๆแล้วผมว่าถ้าเราได้ใช้ช่วงเวลาในการทำงานที่เรามีความสุขผมว่ามันก็โอเคแล้วส่วนผลลัพธ์อะไรเงี้ยมันก็เป็น มันก็เป็นถือว่าเป็นโบนัสโบนัสแล้วกันครับ
แต่ในเรื่องการทำงานเราตั้งใจมากขึ้นไหม ในเรื่องของ
อะไรนะ
ในเรื่องของการทำงานเราตั้งใจมากขึ้นไหมเราควรจะต้องโฟกัสมากขึ้นว่าเออคุณจะทำงานออกมาเป็นยังไงผลงานจะเป็นยังไงอะไร
ก็จริงๆไม่ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจมากขึ้นเลยเพราะว่าตั้งใจที่สุดมาตลอดเลย แซวแซวก็ก็นั่นแหละครับนั่นแหละครับผมว่าผมว่ามันมันก็ ไม่อยากสร้างแรงกดดันให้กับตัวเองแล้วกันผมว่ามันก็ มันก็เป็นไปแบบเดิมนั่นแหละเพราะว่าจริงๆแล้วที่ผ่านมาก็ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดในในในความสามารถในช่วงเวลานั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะทำงานที่เราเต็มที่กับมันได้มีเวลาให้กับมันอะไรเงี้ย
มีบทบาทไหนที่บิวกิ้นอยากเล่นและก็อยากจะทดสอบตัวเองไหมครับเพราะว่าเราก็เล่นมาเป็นแนวคล้ายๆเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยตัวเราอยากเล่นอะไรที่มันแปลกใหม่
อืม ก็อยากเล่นอะไรที่มันที่มันที่มัน ห่างจากตัวความเป็นตัวเองครับแต่ว่ายัง จริงๆก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันว่าว่าว่าเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยแต่ผมว่าจริงๆแล้วงานแสดงมัน มันเป็นเรื่องของ ของจังหวะและโอกาสอะไรเงี้ยว่าว่ามันมันประกอบไปด้วยคนหลายๆคนหลายๆปัจจัยอะไรเงี้ยทั้งผู้กำกับทั้งเรื่องทั้งอ่าเวลาด้วยอะไรเงี้ยคือถ้ามันมีโอกาสที่ที่ดีแล้วน่าสนใจอะไรเงี้ยไม่ว่ามันจะท้าทายไม่ท้าทายผมว่ามันสุดท้ายแล้วมัน ต่อให้บทมันใกล้ตัวหรือไกลตัวอะไรเงี้ยผมว่ามันมันมีความท้าทายอยู่ในนั้นอยู่ตลอด
ในส่วนเรื่องงานเพลง ช่วงปีช่วงปีหลังๆนี้ได้เห็นขึ้นขึ้นทุก festival เลย
ฮะ
เป็นไงบ้างกับการ position ตรงนี้กับการวาง
ก็ ก็พยายามพยายามจะพยายามจะ ออกไปทำอะไรมากๆเยอะขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่า ปีที่แล้วผมก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ขึ้นร้องเท่าไหร่อะไรเงี้ยด้วยเรื่องแบบ การไปเรียนด้วยการทำคอนเสิร์ต ของที่บิวกิ้นกับพีพีด้วยครับ พี เค พี พี ด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปเป็น guest ให้ใครหรือว่าไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปขึ้น festival อะไรเงี้ยผมว่าปีนี้พอ หลังจากซองแดงมีเพลงมีอะไรขึ้นมาก็ก็รู้สึกเป็นเป็นจังหวะที่ดีเป็นจังหวะที่ดี
การการทำงานกับไป collab กับศิลปินหลักบนอินเกสในหลายๆเวทีเราต้องเตรียมตัวยังไง
ก็เตรียมตัวเยอะเยอะเหมือนกันนะเพราะว่าศิลปินแต่ละคนเขาก็จะมีวิธีการทำงานแล้วก็มี มี attitude มีมุมมองที่ที่มันไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยรวมรวมถึงผมว่ามันมันเหมือนกับว่า เราก็จะเลือกไปเป็น guest ให้กับคนที่เรารู้สึกว่าเราอยู่ด้วยกันแล้วแล้วมันมันมันส่งเสริมกันแล้วมันไปด้วยกันได้ด้วยอะไรเงี้ยแต่พอเป็นอย่างนั้นผมว่ามันก็ต้องเรียนรู้เตรียมตัวแล้วก็ทำการบ้านเกี่ยวกับตัวเขาแล้วก็แล้วก็หาความพอดีในแต่ละงานในการผสม คนสองคนเข้าด้วยกัน
ก็คือปีหลังบิวกิ้นจะโฟกัสที่งานเพลงเป็นหลัก สำหรับตอนนี้ถูกไหม
ก็โฟกัสงานเพลงเป็นหลักครับเพราะว่างานแสดงไม่มีใครติดต่อมา
ไม่คืออยากอยากเป็น
ไอ้นะ
งานแสดงมีแบบติดต่อ
ก็จะ ก็จริงๆมีมาเรื่อยๆมีมาเรื่อยๆอ่ะเอาจริงแต่แต่หมายถึงว่ายังยังไม่ได้มีอันที่ที่เรา มันมันมัน เหมาะสมในในทุกๆปัจจัยแล้วกันผมว่ามันมีอย่างที่บอกว่ามันมีทั้งเรื่องของ อ่า เวลาเรื่องของการเตรียมตัวเรื่องของ บทหรือเรื่องของอะไรที่ที่ที่ผมว่ามันเป็นองค์รวมที่พอมันผสมกันแล้วมันมันอาจจะทำให้ให้เราตัดสินใจเลือกรับงานแสดงในสักงานหนึ่งอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้
อย่างบทบาทมีอะไรที่มันอยากจะท้าทายขึ้นไปอีกไหม
อะไรนะฮะบทบาทท้าทาย ก็จริงๆตอนนี้ จี ดี เอช เขาจะมีหนังใหม่ที่เป็นหนังเกี่ยวกับหมาอะไรเงี้ยจริงๆก็อยากลองเล่นเป็นสุนัขดูสักทีหนึ่งเหมือนกัน
เออ
ลองเล่นลองเล่นลองเล่น
อะไร
ลองเล่นลองเล่น
แต่แต่จริงๆมันมันต้องบทบาทที่ที่เล่นมันต้องมัน
ฮะ ฮะ
challenge ไปไปไปตลอดเวลามัน up up bar ขึ้นไปเรื่อยๆเรามีความกดดันไหมฮะที่จะต้องเลือกไหมว่าจะต้องรับงานการแสดงเป็นแบบไหนอะไรยังไง
ก็ก็ไม่ได้กดดันมากไม่ได้กดดันมากผมว่ามันเป็น เป็นเป็นความรู้สึกมากกว่ามั้งว่าว่าเราเรา อย่างที่บอกภาพรวมพอเราอ่านบทพอเราดูคนทำงานแล้วมันมัน มัน drive เราข้างในแค่ไหนว่าเราอยากทำไหมอะไรเงี้ยผมว่างานแสดงมันเป็นงานที่ ที่ใช้พลังเยอะทั้งพลังกายแล้วก็พลังใจแล้วก็เวลาด้วยอะไรเงี้ยก็อยากจะ อยากจะเลือกอันที่ที่มัน motivate เรามากพอซะจนเราสามารถรักษาคุณภาพของมันได้ไปจนจบอะไรเงี้ย
พี่พี่ครับได้ขอชื่นชมว่าเราอายุยี่สิบห้าสามารถเปิดบริษัทเองได้แบบเต็มตัวแล้วก็แบบเก่งมากเลยเรารู้สึกไงบ้าง
ก็ ก็ขอบคุณขอบคุณนะผมว่ามันเป็น มันเป็นจังหวะด้วยแหละมันเป็นจังหวะด้วยแล้วก็ผมว่าผม ผมเป็นคนโชคดีที่ที่ผมว่า พอผมมองย้อนไปนะผมว่าผมเป็นคนโชคดีมากที่อ่าผม ผมรู้สึกเหมือนผมได้โอกาสจากจากคนรอบตัวแล้วก็จังหวะชีวิตที่มันพาเราไปเจอคนดีๆอยู่ตลอดอะไรเงี้ยตั้งแต่เรา อ่ามีโอกาสได้เข้านาดาวได้เจอกับคนในนาดาวเยอะแยะมากมายแล้วก็แล้วก็ นาดาวปิดปุ๊บเราก็ยังมีพี่ๆที่คอยมา support แล้วก็มีโอกาสที่ทำให้เราเหมือนจริงๆแล้วผมไม่ได้ทำเองขนาดนั้นน่ะหมายถึงว่าเรา
มีคนช่วย support
คือคือเราทำเองก็จริงแต่หมายถึงว่าเรามีเรามีเรามีคนที่มาช่วยเราอีกเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นความโชคดี
ถือว่ามันเกินฝันกับสิ่งที่เราคิดไว้ไหมครับในอนาคตข้างหน้า
ก็เกินเกินฝันนะเกินฝันจริงๆตอนตอนนี้ก็เกินฝันแล้ว ต่อจากนี้ก็เป็นเป็นกำไรแล้วกันครับ
อ่ะกำไรจากความผมยาวค่ะ
ฮะ
หลายคนหลายคนยัง
ความผมยาวนี้ค่ะ
ยังรู้สึก
ฮะ
เซอร์ไพรส์กับภาพกับผมหัวพี่กิ้นอยู่
ครับ
ทุกคน
เออสนใจ
ทุกคน ทุกคนอึ้ง
ทุกคนอึ้งว่า
ลุคนี้ไง
อึ้งว่าลุง
ลุคนี้
หนุ่มผมยาว
ก็เป็นเป็นผมว่า เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอิสรภาพทางทรงผม
มันดูพริ้วไหวเหลือเกิน
คือ ผมผมว่า เราหมายถึงว่าเราเราโตมาแบบเป็นเป็นนักเรียนโรงเรียนชายล้วนอ่ะแล้วก็แบบ เรียนรอดอตัดหัวเกรียนอะไรอย่างเงี้ยก็เรารู้สึกว่าเอ๊ะ ไม่เคยไว้ผมยาวเกินแบบ นี่เลยเว้ยแล้วก็มีโอกาสแบบไปไปเรียนต่อพอดีอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ตัดผมแล้วก็เลยแบบเอ๊ะมาขนาดนี้แล้วเราลองไปต่อไปต่ออะไรเงี้ยผมว่าจริงๆไม่ได้ไม่ได้คิดหรือวางแผนขนาดนั้นนะผมว่ามันก็เป็นเหมือน เป็น feeling ในในช่วงนี้กับช่วงที่ผ่านๆมานั่นเอง
เป็นการเป็นเรานำเทรนความแบบผมยาว
มีคนผมยาวด้วยเหรอ
มีค่ะ
เหรอโอ้
เห็นคุณแบบผมปลิวบนเวทีวันนั้นเขาก็แบบกรี๊ดกัน
จริงเหรอ ก็ดีผมว่าผมว่าเรา เปิดกว้างทางความหลากหลายแล้วก็สนับสนุนให้ทุกคนลองทำอะไรใหม่ๆแล้วก็ลองแบบทำสิ่งที่อยากทำใช้แบบใช้ความรู้สึกทำงาน
พี่เมื่อกี้ก็ยังอยากเอาไว้อยู่ใช่ไหมหรือว่ามันอยากคืออยากลองลุคนี้ไปนานๆอีก
ก็จริงๆกะกะว่าถ้าถึงสักสัก หัวเข่าอะไรเงี้ยผมก็จะโอเคแล้ว
อ่า เอาดีๆสิเอาจริงเออ
เราเล่นเราเล่น ไม่ไม่รู้เลยครับไม่รู้เลยจริงๆก็ตอนแรกมันก็ยาวกว่านี้แล้วก็ วันนั้นก็รู้สึกอยากตัดก็ก็ตัดให้มันเหลือเท่านี้อะไรเงี้ยก็
เลยแบบนี้ไปหน่อยอะไร
ก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับตามจังหวะ
ทุกวันนี้
ช่างช่างผมก็บ่นบ้างไหม
ไอ้นะฮะ
ช่างผมก็บ่นบ้างไหม
ไม่ค่อยไม่ค่อยบ่นนะไม่ค่อยบ่นนะเขาจะเขาจะไปบ่นอ่าไม่ให้ได้ยิน
อยาก
เราเล่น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 
อยากรู้ว่าแบบทุกวันที่ที่ออกงานต้องดีไซน์แบบ
เออ เออ ยังไงเออเป็นแบบลุคนี้จะต้อง
ผมวันนี้อยาก แบบ
ก็ก็ก็เป็นสิ่งที่ต้องทำการบ้านเยอะขึ้นอะไรเงี้ยทางทีมอะไรเงี้ยผมทั้งอ่าทีมสไตลิสต์ทีม
ลุค
ผู้จัดการอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนกับว่าต้องทำการบ้านเยอะขึ้นเพราะว่าก่อนหน้านี้มันพอมันอยู่ในในความยาวระดับผมสั้นอะไรเงี้ยเหมือนเขาก็จะมีมี reference มี option เยอะอะไรเงี้ยพอผมยาวประมาณนี้รูปแบบผมแบบผมตรงผมเส้นเล็กอะไรเงี้ยมันเหมือนว่ามันก็ต้องทำการบ้านเยอะขึ้น
แล้วเราทำการบ้านหนักไหมคะในเรื่องของการดูแล
เวลาลุก
ดูแลเส้นผมเหรอครับ
แบบว่าดูแลว่าผมยาวสระผมอะไร
ดูแลเส้นผมจริงๆก็ดูแลแต่ว่ายังพูดไม่ได้เพราะว่ายังยังว่างอยู่
อ่า
ยังว่างอยู่ฮะ
แสดงว่าไม่ได้มีปัญหากับเราเลยเกี่ยวกับเรื่องการดูแล
ขายของขายของ
อะไรนะครับ
เส้นผม
โอ้ยก็ไดผมนานขึ้นหน่อยแล้วก็แบบ ใส่มาสทา oil บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่บอกยี่ห้อนะเพราะว่า เดี๋ยวรอบอกอยู่รอบอกอยู่
รออยู่เหรอ บิวกิ้นอยากมีเปลี่ยนแนวเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนอะไรที่เราอยากทำอีกไหม
ก
เพราะผม็ยาวมันทำได้หลายทรงไง
ครับ จริงๆตอนแรกอะมันมันเป็น slice แล้วก็ตอนนี้พยายามแบบ อยากให้มันเป็นบ๊อบมากขึ้น
อ่า
อยากให้มันเป็นบ๊อบมากขึ้น
แบบนำเทรนด์ที่แบบสไตล์พี่น็อตปฏิภาณ
เหมือนย้อนกลับไปยุค
ผมไปนำเทรนเขา
ไม่หมายถึงว่า
เขาก็ตอนเลยแบบอ๋อ
นำเทรนเขารี
นำเทรนกลับ
ฮะ
รีกลับมา
มา
ก็ ก็ผมว่าอาจอาจจะ พูดยังไงอ่ะ จริงๆผมไม่ได้ผมไม่ได้คิดขนาดนั้นแต่หมายถึงว่าพอทำแล้วคนก็แบบส่งรูปมาส่งอะไรอย่างเงี้ยก็เออเฮ้ยเออเหมือนย้อนย้อนจริงๆนะ
แฟนเขาอยากจะทำถูกแบบพี่กิ้นด้วยนะ
ใครนะฮะ
แฟนๆแบบสามีของพี่กิ้นทั้งหลาย
จริงเหรอฮะส่งรูปให้ดูด้วยฮะ
เพื่อนๆมีมีถาม ว่าเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างมีบ้างมีบ้างครับมีบ้างครับ
ตอบไปว่ายังไง
ผมบอกว่าผมไม่รู้เลยครับมันเป็นมันเป็นแบบ มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้วางแผนนะ
อ่า อะไรไหมพี่โบ
มีไอ้ไปแอบส่องในกลุ่มแฟนคลับอยู่เขาบอกว่าเรางอนกันเหรอกับพี่
ฮะ
เอา
อะไรนะฮะ
แล้วเขาบอกว่าเรางอนกันอยู่เหรอกับพี่
คุณไปงอนกับพีพีหรอ
ไม่ไม่ได้งอนไม่ได้งอนครับไม่ได้งอนไม่ได้งอน
เอ อเขาจับอากับกิริยาเราสองคนแล้วงอนกันหรือเปล่า
ไม่ได้งอนไม่ได้งอนผมว่ามันก็เป็นเป็นพูดยังไงอ่ะ เป็น ปกติอ่ะ <laughs> มันปกติมันปกติที่ที่
เออเออ
ที่ไม่ได้พูดยังไงอ่ะผมว่ามันมันไม่อาจคนแฟนอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้มีงานที่ที่แบบทำอะไรด้วยกันเพราะจริงๆแล้วตั้งแต่จบ wedding มาอะไรเงี้ยก็ ก็พีพีเขาก็มีงานเดี่ยวของเขาผมก็มีงานเดี่ยวของผมอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็มีเจอกันบ้างคุยบ้างแต่พอมันออกไปมัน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 ก็มันก็อาจจะไม่ได้มี อ่า moment ที่มัน capture ว่ามันทำอะไรด้วยกัน
เราไปมโนกันไปไกลมากเลยนะตอนนี้
โอ้ไม่ครับไม่ครับ
มันก็ถือว่าเป็นการหยอกล้ออะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าผมก็เลยเข้าใจผิดหรือเปล่า
อะไรนะฮะ
ถือเป็นการหยอกล้อเล่นอะไรกันหรือเปล่าผมก็เลยแบบไปตีความเข้าใจผิด
หยอกหยอก ก็ก็มีหยอกล้อบ้างเป็นเป็นแบบเป็นเป็นปกติเป็นปกติ
แต่ดูไว้เรื่องจาก nature ตอนนี้ก็ต่างคนต่างทำงานมีงานที่จะต้องโฟกัสของตัวเองอยู่
ก็ก็จริงๆถ้าถ้าภาพรวมคือหมายถึงว่า อ่าเรามีเรามี บี เค พี พี Project ที่ที่ตอนนั้น Red Red Project ที่ที่ตอนนั้นมันมีหนังแล้วก็มีเพลงแล้วก็มีคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆแล้วตามไทม์ไลน์หลังจากที่จบงานนั้นนะมันก็จะเป็นมันก็จะเป็นการที่ต่างคนต่างมาทำเดี่ยวแล้วอย่างพีพีเขาก็ เดี๋ยวจะมีปล่อยเพลงแล้วก็เดี๋ยวจะมีทัวร์คอนเสิร์ตอ่าตัว My Pleasure ของเขาอะไรเงี้ยของผมตอนนี้ก็พยายาม อ่าทำเพลงทำอัลบั้มใหม่แล้วก็แล้วก็ แล้วก็มีอื่นๆที่กำลังตามมาอะไรเงี้ย ก็ก็อาจจะเป็นผมว่ามันอาจจะเป็นไทม์ไลน์ด้วยแหละที่ที่ที่เหมือนต่างคนก็ต่างต่างไปโฟกัสงานเดี่ยวของตัวเองอะไรเงี้ย ใช่ ครับไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับ
หยอกกันนะ
แหมแหมเราก็ถามนะ
โอเค
ฮะ
ค่ะ
โอเคครับผมครับ
อ่ะพี่กินพี่กินมองตรงไปก่อนค่ะ ไม่
มองตรง
ไม่ต้องขนาดนั้นมองวิดีโอ
โอเค
ไม่มองตรงไม่มอง